ก็วันนี้ผมอยากจะมาชวนทุกท่านนะครับ พูดคุยถึงปัญหานะครับที่แผนกการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับจะต้องเจอในปัจจุบันนี้นะครับ นั่นก็คือการจัดการข้อมูลที่มีความซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ CAD Data นะครับ Drawing นะครับ Document สเปคต่างๆนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นการค้นหาข้อมูลนะครับทำได้ยากนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลานานด้วย อันที่สองเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารในทีมนะครับ Solution Teamcenter นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับประเภท Product Data Management นะครับที่จะเข้ามาช่วยจัดการข้อมูลต่างๆ ในงานวิศวกรรมแน่นอนนะครับตัว Teamcenter นะครับสามารถทำงานร่วมกับ CAD ซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการจัดการข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกจัดเก็บไว้อยู่ในที่เดียวกันนะครับทำให้การค้นหาไฟล์งานต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยตัว Teamcenter นะครับยังช่วยจัดเรียงลำดับนะครับของตัวไฟล์งานในแต่ละโปรเจกต์ให้เราด้วยนะครับ ว่าในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยไฟล์งานตัวไหนนะครับเป็นเวอร์ชันที่ล่าสุดนะครับ นอกจากนี้นะครับยังช่วยนะครับในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าทุกๆท่านเนี่ยกำลังมองหานะครับตัวซอฟต์แวร์ที่เข้ามาช่วยจัดการข้อมูลในงานวิศวกรรมนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตัวซอฟต์แวร์ Teamcenter เนี่ยจะเป็นคำตอบของคุณครับ